ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ชะตา5ราศีตุลาเตรียมเฮลั่น ดวงเศรษฐีเงินล้าน จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีสิงห์ เป็นราศีแรกๆที่ดวงดีมาก หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น ไม่ว่าจะถามหาเรื่องใดๆ ก็ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนั่นเอง จะมีโอกาสเงินเข้ากระเป๋าเต็มที่ มีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์ ขอให้เตรียมกระเป๋าใบใหญ่ๆ หรือกระสอบมาใส่เงินได้เลย เพราะดวงคุณมีโอกาสดีๆ ในการทำเงินเข้ามาในชีวิต หากช่วงที่ผ่านมาเคยเกิดสภาวะฝืดเคืองทางด้านการเงิน ปัญหาเหล่านั้นก็จะคลี่คลายไปโดยเร็ว สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น แถมจะมีโอกาสได้โชคลาภอีกด้วย อันดับ2 ราศีพฤษภ ดวงเฮงตลอดทั้งปี ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากๆ หลังจากที่มีการโยกย้ายราศี ชาวราศีพฤษภมีแนวโน้มว่าจะรวยขึ้น ฐานะดีขึ้น แต่ก่อนอาจจะมีปัญหากระเป๋าเงินรั่ว พอเงินเข้าปุ๊บ เงินก็ออกปั๊บ แต่ตอนนี้จะมีเงินเก็บมากขึ้น แถมจะมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ ดวงชะตามีโอกาสร่ำรวย ในช่วงต้นเดือนตุลาคม จะมีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ จะมีโอกาสรวยได้ชื่นใจอย่างแน่นอน 2. ราศีกรกฎ เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงการเงินดีมากๆ หลังจากที่ดวงอาทิตย์ย้ายโดยตำแหน่งทวีโชค ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อยมากๆ เพราะดวงชะตาโดนอิทธิพลของดาวเสาร์เต็มๆ แต่หลังจากนี้ดวงชะตามีแนวโน้มดีขึ้นมาก หากคิดหวังเรื่องเงินเงินทองทอง จะมีโอกาสและสมหวังมากกว่าช่วงที่ผ่านมา โอกาสรวยมาถึงแล้ว จากคนธรรมดากลายเป็นคนมีฐานะดีได้เลย โดยเฉพาะคนที่มีคู่ มีแฟน หรือแต่งงานแล้ว เพราะดวงมีเกณฑ์คู่พารวย ฐานะจะมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง 4. ราศีพิจิก ถ้าถามว่าราศีไหนมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบปังๆในช่วงนี้ บอกเลยว่าราศีนั้นคือชาวราศีพิจิก เพราะดวงชะตามีเกณฑ์ได้โชคลาภรอยโดยตรง ช่วงปลายปีนี้จะมีโอกาสได้ของขวัญ ของฝาก เงินพิเศษ หรือเงินรางวัล แม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งของหรือเงินก้อนใหญ่ แต่บอกเลยว่าคุณจะมีความสุขมากๆ โดยทั่วไปจะมีเงินทองไหลมาเทมา ให้ใช้อย่างไม่ขาดมือ มีเกณฑ์ขาขึ้น ความมั่งคั่งร่ำรวยมีมาถึงคุณแล้ว สุดท้ายนี้ ราศีเมถุน ดวงชะตาในช่วงปลายปี ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดี สิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง มีโอกาสเป็นจริง หากยิ่งลงมือทำ ก็จะยิ่งประสบความสำเร็จ มีโชคลาภ มีอุตสาหะ บอกเลยว่างานนี้มีลุ้นรวยแน่ๆ ความมั่งคั่งจะบังเกิดแก่คุณ ขอให้รีบลงมือทำ ดวงรวยมีมาถึงแล้ว เงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า ธุรกิจใดๆที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จ ได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ดวงชะตาอาจจะเป็นเศรษฐีโดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ